สวัสดีค่ะซินแสเป็นหนึ่งวงภูดรค่ะวันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะเรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับต้นไม้ปลูกแล้วรวยค่ะโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะต้องบอกช่วงนี้เป็นกระแสต้นไม้มาแรงเหลือเกินค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นนั้นต้นนี้ต้นนู้นมากมายปลูกได้บ้างไม่ได้บ้างบางต้นก็มีเรื่องราวลือกันว่าปลูกแล้วจะเจ้าชู้บ้างบางต้นบอกปลูกแล้วสามีจะมีกิ๊กบ้างเรื่องราวเหล่านี้รอติดตามอาจจะมีเรื่องราวสาระให้ทราบกันแต่วันนี้ค่ะปลูกแล้วรวยปลูกแล้วการเงินดีปลูกแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะความร่ำรวยค่ะ มีหกชนิดค่ะดังต่อไปนี้นะคะต้นแรกค่ะต้นกวักมรกตนะคะชื่อบอกแล้วค่ะกวักแล้วจะมีเงินทองมีการงานที่ดีเข้ามาค่ะส่งเสริมสิ่งดีๆเกิดขึ้นกวักมรกตนะคะเป็นต้นไม้ที่มีชื่อเวอร์ไวค่ะสามารถไปร้านไหนในประเทศไทยก็ได้นะคะไปบอกว่าอยากได้กวักมรกตแล้วดูดีๆนะคะดูความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ดูฟอร์มดีๆค่ะนะคะที่สำคัญปลูกบริเวณหน้าบ้านมุมใดมุมหนึ่งก็ได้ค่ะเพราะต้นนี้จะเป็นต้นที่เสริมเรื่องทรัพย์กวักสิ่งดีๆมาโดยเฉพาะคำว่ากวักมรกตค่ะต้นที่สองนะคะคือต้นวาสนาค่ะต้นนี้ชื่อบอกอยู่แล้ววาสนาดีนะคะใครที่วาสนาไม่มีไม่เคยมีวาสนาจะได้ฝอใช่ไหมไม่มีวาสนาจะได้เงินไม่มีวาสนาจะได้โชคลาภต่างๆปลูกต้นวาสนามาเสริมค่ะจะเสริมส่งผลดีให้ทุกคนมีวาสนาที่ดีต้นวาสนาขออนุญาตแบบนี้นะคะวาสนาเนี่ยจะต้องนำมาปลูกไว้หลังบ้านค่ะเขาบอกว่าหนุนนำจากหลังบ้านจะส่งเสริมสิ่งดีๆโดยเฉพาะวาสนาค่ะ และต้นชนิดที่สามค่ะต้นสาลิกาลิ้นทองค่ะบอกเปรียบเสมือนการเงินการพูดคุยเจรจาค่ะเหมาะที่สุดสำหรับคนค้าขายนะคะปลูกแล้วเจรจาดีลิ้นทองค่ะคือต้นสาลิกาลิ้นทองปลูกเถอะค่ะปลูกบริเวณหน้าบ้านนะคะมุมใดมุมหนึ่งของบ้านได้หมดเพื่อการเจรจาค้าขายที่ดีร่ำรวยกระตุ้นทรัพย์ค่ะต้นที่สี่นะคะเขาบอกว่าเป็นต้นที่ต้องบอกว่าเสริมความเป็นมงคลที่สุดคือต้นนางกวักค่ะต้นนี้นะคะชื่อบอกแล้วค่ะนางกวักนะคะเป็นต้นตระกูลที่จะทำให้ค้าขายดีทำมาค้าขึ้นการเงินดีกวักเงินกวักทองกวักทรัพย์เข้ามาที่บ้านเนี่ยถ้าปลูกแล้วนะคะจะส่งเสริมดีที่ทำงานปลูกแล้วก็ส่งเสริมดีค่ะโดยเฉพาะคำว่าต้นนางกวักนะคะแน่นอนหลายคนอยากจะถามว่าอาจารย์คะเวลาซื้อต้องไปบอกยังไงอย่างที่อาจารย์บอกแล้วค่ะชื่อนี้เป็นชื่อที่เวอร์ไวเป็นชื่อที่ร้านต้นไม้ทุกร้านเนี่ยจะรู้จักกันหมดค่ะมาสู่ต้นที่ห้าต้นที่ห้าอาจจะหายากหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดหาได้ปลูกแล้วจะดีค่ะต้นคว่ำตายหงายเป็นฟังแล้วดูน่ากลัวไหมคะย้อนกลับไปสมัยก่อนค่ะที่เราเรียนหนังสือต้นนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้นำใบมานะคะแล้วก็มาไว้ในหนังสือหรือว่าในไว้ในสมุดค่ะวางปั๊บนานเข้า รากเนี่ยจะออกมานะคะนี่คือต้นคว่ำตายหงายเป็นต้นเนี่ยเป็นต้นที่ปลูกเสริมแล้วจะทำให้เราการเงินไม่ตายค่ะมีการเงินฟื้นตลอดเวลามีสิ่งดีๆตลอดเวลาที่สำคัญไม่สะดุดเรื่องการเงินนั่นเองนำมาปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านมุมใดมุมหนึ่งเหมือนกันถือว่าดีมากๆค่ะส่วนต้นที่หกต้องบอกเป็นต้นที่พลังงานดี ดีค่ะเป็นต้นที่ฮอตฮิตอยู่ณปัจจุบันนะคะปัจจุบันนี้หลายคนบอกว่าอาจารย์ขาต้นนี้หายากมากซื้อยากมากเมื่อก่อนนะยังหาได้อยู่เลยเป็นเพราะอาจารย์นั่นแหละทำให้ต้นเนี่ยหายากและขาดตลาดคือต้นส้มและต้นชวนชมค่ะเขาเชื่อกันว่าต้นส้มปลูกแล้วจะมีอะไรมาแบบฟลุกๆโดยเฉพาะการเงินนะคะชวนชมค่ะชวนกันเข้ามาชวนเงินกันเข้ามาชวนงานกันเข้ามาเมื่อปลูกสองต้นนี้คู่กันวางไว้หน้าบ้านมุมใดมุมหนึ่งนะคะจะส่งเสริมให้เงินเนี่ยเข้ามาไม่ขาดสายค่ะที่สำคัญนะคะลองดูหานะคะต้นที่อาจารย์บอกมาต้นส้มและชวนชมหามาให้ได้คู่กันเท่านั้นโอ้ยเลิศนะคะยิ่งมีผลิดอกออกผลดีส่งเสริมสิ่งดีๆค่ะนะคะแน่นอนต้นไม้ทั้งหกชนิดที่อาจารย์ได้เกริ่นมานี้ค่ะวิธีการมองฟอร์มดูฟอร์มดีๆนะคะคำว่าฟอร์มแปลว่าดูฟอร์มของต้นไม้องค์ประกอบต่างๆดูให้เกิดความสมบูรณ์และอาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยฝากถามร้านด้วยค่ะเวลาไปถามร้านว่าจะต้องเลี้ยงดูยังไงดูแลยังไงนะคะเมื่อเราดูแลเขาสมบูรณ์เงินก็จะไหลเข้ามาไม่มีวันหยุดค่ะอาจารย์ขอสรุปค่ะมีต้นไม้ที่กระตุ้นทรัพย์หกชนิดค่ะมีต้นกวักมรกตนะคะต้นวาสนาค่ะต้นสาลิกาลิ้นทองค่ะต้นนางกวักค่ะต้นคว่ำตายหงายเป็นค่ะต้นส้มและชวนชมค่ะ
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์เป็นหนึ่งยังมาไขข้อข้องใจกันต่อ เรื่องของต้นไม้ที่เชื่อกันว่า ห้ามปลูกในบ้าน เรื่องไหนจริงไม่จริงไปฟังกันค่ะ
มาถึงต้นที่หลายคนกังวลใจค่ะเพราะโบราณมีคำถามอาจารย์เยอะมากนะคะอาจารย์ขาต้นเข็มเขาบอกปลูกแล้วทิ่มแทงต้นเฟื่องฟ้าปลูกแล้วสามีเนี่ยจะมีกิ๊กนะคะหรือต้นชวนชมค่ะเขาบอกปลูกแล้วคนในบ้านจะคันนะดังนั้นต้องบอกต้นไม้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเนี่ยในยุคปัจจุบันค่ะในความหมายนั้นๆไม่ได้เป็นความจริงนะคะเราสามารถปลูกต้นเฟื่องฟ้าได้ไม่เกี่ยวกับคนค่ะคนนะคะเป็นนิสัยส่วนตัวที่จะเจ้าชู้แต่ต้นไม้ไม่ได้มีผลอะไรสามารถปลูกได้นะคะส่วนต้นเข็มหาไม่ได้ทิ่มแทงอย่างนั้นมีชื่อเพียงแค่ว่าเข็มเราแค่กลัวไปเท่านั้นเองค่ะดังนั้นทุกอย่างที่อาจารย์บอกมานะคะสามารถปลูกได้แต่ต้นที่ห้ามซื้อกลับเข้ามาในบ้านหรือห้ามปลูกนั่นเองนะคะข้อแรกเป็นต้นไม้ที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นต้นไม้ที่มีเชื้อราต้นไม้ที่มีความแบบเหี่ยวแห้งกำลังจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ห้ามนำเข้ามาปลูกค่ะเพราะสิ่งเหล่านี้ถือว่าไม่เป็นมงคลค่ะศาสตร์อาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมานะตนค่ะ